ยาหนอนตัวเก่งตัวแรงตัวเด็ดๆเลยลูกค้า ตัวนี้เลยค่ะ แซดคลอฟีนะคะลูกค้าหนอนเจาะดอกเจาะผลชอนใบม้วนใบใยผัก กระทู้ข้าวโพดหนอนกอหนอนห่อใบข้าว ได้หมดทุกหนอนครบเครื่องเรื่องหนอนลูกค้าที่สำคัญแจ้งก่อนเลย สูตรนี้ยาเย็นค่ะลูกค้าฉีดได้หมดค่ะ ทุกพืชทุกช่วงฉีดผ่าดอกได้ค่ะ ดูสารก่อนเลยลูกค้า ขวดนี้เป็นสารคลอฟีนาเพอร์ค่ะ ที่บอกเลยว่าเข้มข้นที่สุดแล้วค่ะ ลูกค้าลองสังเกตดู ถ้าชื่อสารว่าคลอฟีนาเพอร์สูตรทั่วไปเนี่ยจะแค่ 10%เองค่ะ แต่ขวดนี้ลูกค้า 24%เลยค่ะ เข้มข้นที่สุดออกฤทธิ์ได้ไวมากลูกค้า แทรกซึมผ่านใบพืชได้ไวมากๆค่ะ ร่วงได้เลยค่ะ ครบเครื่องเรื่องหนอนเป็นสารที่เกิดมาเพื่อหนอนเอางี้เลยลูกค้าจบเรื่องหนอนได้เลยค่ะ ถ้าใครใช้ยาพวกกลุ่มแบบกลุ่ม6อีมาเมกตินหรืออาบาพวกเนี้ยค่ะ ถ้าใช้นานแล้วลูกค้าลองเปลี่ยนกลุ่มดูค่ะขวดนี้กลุ่ม 13 ลูกค้าหนอนดื้อยาหนังเหนียวเนี่ยยิ่งตายดีเลยค่ะ ที่สำคัญระยะปลอดผลเขาสั้นมากลูกค้าแค่ 1 ชั่วโมงค่ะ ก็ใช้ได้นะคะลูกค้านะ อัตราใช้นะคะลูกค้าขวดนี้ 500 ซีซีค่ะ ต่อน้ำ 500 ลิตรเลยลูกค้าใช้งานได้เยอะมากๆ คุ้มค่ามากค่ะ ราคาคือ 4 ใบแดงมีทอนค่ะ น่ารักมากๆค่ะ ลองได้เลยค่ะ